ข่าวของแม่นกน้อยอุไรพรค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้เผยภาพที่ตัวเธอเนี่ยสวมใส่เครื่องช่วยหายใจนะคะ ก็ทำเอาหลายคนเป็นห่วงเลยค่ะ ล่าสุดก็ได้ออกมาไลฟ์สดอาการอัปเดตอาการป่วยของเธอเองค่ะ ทำเอาแฟนเพลงเป็นห่วงไม่น้อยนะคะ เมื่อเห็นภาพบน เฟซบุ๊ก ของนักร้องหมอลำรุ่นใหญ่แม่นกน้อยอุไรพรวัย หกสิบสี่ ปี ขณะใส่เครื่องช่วยหายใจ แล้วก็ชูสองนิ้ว พร้อมกับแคปชั่นว่าเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ งานนี้นะคะ แฟนๆ ก็เลยเข้าไปถามไถ่กันเป็นจำนวนมาก ว่าหมอลำรุ่นใหญ่ป่วยเป็นอะไร ล่าสุดค่ะแม่นกน้อยอุไรพรก็ได้ออกมาไลฟ์สด เพื่อไม่ให้แฟนๆ ต้องเป็นห่วงนะคะ โดยก็เผยว่าที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนั้น เพราะว่าเธอเป็นภูมิแพ้รุนแรงค่ะ แล้วก็หายใจลำบาก แต่ยอมรับว่ารู้สึกจิตตกนะคะ กลัวว่าจะเป็นโควิดเหมือนกัน เพราะว่ามีอาการไอ เจ็บคอ หลังทราบว่าช่างแต่งหน้าที่มาแต่งหน้าให้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่ถึงอย่างไรแม่นกน้อยก็ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้ว ผลออกมาว่าไม่พบเชื้อนะคะ เพียงแค่เป็นอาการของโรคภูมิแพ้เท่านั้น ไปฟังเสียงแม่นกน้อยกันเลยค่ะ
ต้นเลย
เริ่มต้นไอ
อืม
ไอไข้ มีบานนี่
อืม
อาการอาการที่กูเป็นอยู่นี่มันแม่นอันนั้นเบิดเด้ว่าซั่นเด้
เออเออ เป็นคือเขาว่าคือเขาว่าได้บ่ติ
นอน แม่นมันเป็นคือเขาว่าเด้ว่าซั่น นอนกับพันว่าตาได้ไปตรวจ
เออ
นอนนั่น
คิดหลาย
คิดหลายจิตตก จิตตก บัดนี้ก็เสียงบ่มีเลยไปหาหมอไปตรวจไปตรวจแล้วคือไม่พบเชื้อโควิด
จ้ะ
แต่ก็ ไอ้นี่ละแพ้รุนแรงภูมิแพ้บอกลูกๆบอกอัน
ครับ
เอฟ ซี บอกแฟนเพลงของเฮานี่แหละว่า ให้ให้สบายใจ
สบายใจ
เออขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่มอบมาให้ให้แม่นกน้อย
ขอให้แม่นกน้อยมีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ